สวัสดีครับเพื่อนนะครับ วันนี้เราจะมาดูนะครับ ZK-TB21 นะครับ โหมด TWS นะครับนี่ครับ ZK-TB21 นะครับ โหมด TWS นะครับ2ตัวนะครับ บ้าบอมากบ้าบอมากนะครับ ZK-TB21 TWS นะครับ นี่นะครับดูนะครับที่ผม ตัวนี้เล่นเพลงตัวเดียวนะครับไม่มีสายอะไรอื่นต่อนะครับกดเพลย์ นะครับนะครับนะครับ สวัสดีครับเพื่อนสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับช่างโต้งจะมาให้เพื่อนๆดูนะครับตัว ZK-TB21 นะครับ TWS นะครับหมายความว่าคือตัวนี้ ใช้บลูทูธนะครับเปิดซ้ายขวานะครับเปิดพร้อมกันนะครับเนี่ยเปิดฟังเพลงก่อน จะหาเพลงแบบว่าที่แบบไม่ค่อยมีคนรู้จักนะเพราะจะได้ไม่แบบไม่โดนลิขสิทธิ์นะฮะ เป็นไงเป็นไง เฮ้ยเดี๋ยวมีร่วงหาย เบาหน่อยเบาหน่อย อันนี้คือผมต่อแค่ทดลองเฉยๆนะครับเดี๋ยวฉบับเต็มผมจะมาทำใส่ตู้นะครับให้มันแบบอลังการอีกทีหนึ่งนะครับ ร่วงอีกแล้ว โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดด้านในคลิปกันนะครับ โอเคครับเพื่อนๆนะครับจากที่เราแบบ เนี่ยครับจากที่เราต่อเสร็จแล้วก็มาลองนะครับ แต่เบื้องต้นช่างโต้งก็แบบ ยังไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่นะแต่ว่าคืออันนี้คือต้องบอกก่อนว่ามันเป็น ตัวทดลองเนาะ แต่ว่าแต่ถ้าผมลองแล้วมัน work เนี่ยผมก็จะปรับปรุง แล้วก็มาทำคลิปรีวิวให้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่งนะครับเอาแบบสมบูรณ์เลยนะครับแต่เบื้องต้นเนี่ย มัน work นะครับ เนี่ยสรุปเนี่ยคือต่อเหมือน บลูทูธ Qualcomm นะครับก็คือมีแผงวงจรนะครับมีแผงบอร์ดนะครับ ที่ผมใช้บอร์ดใหญ่เพราะว่าตอนนี้คือพอดีเขามีไฟ ตรงนี้คือ มีไฟ 3.5 โวลต์อยู่ครับผมก็เลย มันมีไฟให้ผมเอาไปใช้นะครับผมก็เลยคิดว่า ผมไม่ออกละผมแปะไว้อย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับ นี่นะครับตรงจุดเนี้ยมันมีไฟอยู่ มันมีไฟ เนี่ยมีไฟ 3.6 โวลต์ซึ่งผมเอาไปสั่งแอมทำงานได้เลยนะครับ เนี่ยครับณตอนนี้นะครับเนี่ยครับเนี่ยผมสำเร็จแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังมีข้อแบบจุดที่ผมไม่ค่อยชอบอยู่ก็คือมันจะมีเสียงตึ๊บตับตึ๊บตับอยู่นะครับ เดี๋ยวผมต้องแก้ก่อนนะครับ แก้ให้สำเร็จแล้วก็มาลองดูนะครับ แต่นี่คือผมต่อเฉพาะเสียงกลางนะครับ เอาแค่ลองว่ามันใช้ได้นะครับ แล้วก็ตอนแรกนะครับนะตอนแรกที่เรายังไม่ได้ connect นะครับ เราเข้าที่บลูทูธนะครับ เดี๋ยว on ก่อน นี่ครับมันจะมีเสียงตึ๊บๆอยู่เนี่ยนะตอนตัวนี้ผมยังไม่ค่อย happy เท่าไหร่นะผมว่าผมต้องแก้ก่อน นะครับ ดูเรื่องการจับคู่ก่อนเนี่ยมันมีเสียงตึ๊บตึ๊บตึ๊บเนี่ย ต้องแก้นะครับ ต้องแก้ไขจุดนี้ก่อน ถ้าแก้ไขจุดนี้ได้คือสมบูรณ์เลยนะครับ ตอนนี้มันจะขึ้นมานะครับนี่ครับผมเปิด2ตัวนะครับ มันจะขึ้นเป็น SY 5066นะครับ ตัวนี้นะครับ เบอร์นี้นะครับ วิธีก็คือเดี๋ยวผมจะ connect นะครับ คือสมมุติถ้าผม connect ตัวนี้อะ ตัวนี้ตัวเดียว โอเค ผมจับคู่ โอเค ก็คือฟังเพลงได้ปกติ ก็คือตัวนี้บอร์ดนี้นะครับ มันจะมีเสียงตึ๊บๆอยู่ตรงนี้ผมต้องแก้ โอเคนะครับ ซ้ายขวาโอเคดังนะครับ นะครับ นะครับ อันนี้ไม่ดัง แต่มีเสียงตึ๊บตึ๊บตึ๊บเนี่ยตอนกดเล่นเพลงเนี่ยผมต้องแก้ก่อนเนี่ยคือตรงจุดเนี้ยที่ผมยังว่ามันยังไม่สมบูรณ์นะครับ โอเค เดี๋ยวมาลองต่อ เดี๋ยวผมปิดบลูทูธก่อน มันต้องปิดก่อนนะครับ มันต้อง disable ก่อน แล้วก็ ไม่ใช่ดิ เดี๋ยวโทษนะ มันต้อง disconnect ก่อน เราต้องยกเลิกการจับคู่ก่อนเพื่อให้เขาจับกันเองก่อนนะครับ โอเคอันนี้นะครับ สมมุตินี่มันจะขึ้น2ตัวเหมือนเดิมนะครับ ผมก็จะ นี่ครับ มันจะมีปุ่มให้เรากด เราก็จะพ่วงปุ่มนี้ออกมาข้างนอกมาที่หน้าตู้ลำโพง DIY เรานะครับ เราก็กด ทีหนึ่งนะครับ เขาจะไฟกระพริบเขาจะเปลี่ยน เนี่ยครับ ทีนี้ปุ๊บ จากที่มันเคยขึ้น2อัน เหมือนเขาจะจับกันไปแล้วนะครับ ก็จะขึ้นอันเดียว นะครับ เนี่ยขึ้นอันเดียว เราก็เชื่อม ก็คือถ้าตู้นี้ถ้ามีอันเดียวก็สามารถฟังอันเดียวได้ปกตินะครับ แล้วพอเรามาเชื่อมกันปุ๊บมันก็จะได้เป็นแบบซ้ายขวา แม่นี่ไงครับไฮไลท์ตรงนี้ คร่าวๆไปก่อน teaser อันนี้นะครับ นี่นะครับ ดังทั้งคู่นะครับ โอ้แม่เจ้า สุดยอด work TB21 นะครับ โหมด TWS นะครับ ซ้ายขวาซ้ายขวานะครับซ้ายขวาซ้ายขวา อุ้ย หอนหอน ผมจะทำยังไงดูให้แบบให้เห็นว่ามันดังจริงๆ เป็นไงครับเพื่อนๆโอ้พระเจ้าพูดอยู่คนเดียวแบบมาเลยก็ผมตื่นเต้นมากเลยเนี่ย คือจะบอกว่าก่อนว่าคลิปเนี้ยคือคอนเทนต์เนี้ยคือผมไม่ได้คิดเองนะพอดีมีน้อง FC คนหนึ่งทักมาว่าเนี่ยช่างโต้งลองทำหน่อยดินะเอาบลูทูธที่มัน TWS ได้แล้วมาใส่ TB21 อะไรเงี้ยลองให้ผมหน่อยผมคือเขาก็ ผมก็เดี๋ยวไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่ทำให้แล้วกันนะครับ แต่พอทำจริงๆโหแบบสุดยอดมันได้นะครับมันได้นะครับเดี๋ยวทำเสร็จแล้วเอา2ตัวตั้งโชว์นะครับเปิดคู่กันนะครับ บ้าไปแล้ว นี่นะครับ สุดยอดนะครับโอเค ครับเพื่อนๆนะตอนนี้นะครับผมลองไล่วัดไฟดูนะครับ ในระบบนะครับ ในวงจรนะครับมี ตัวนี้ครับมีตัวนี้ มีตรงนี้นะครับ ตรง นี้ครับ regulator นะครับมีไฟ 3.5 โวลต์นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็คือแบบไฟนี้เขาจะทำงานตามบลูทูธเลยนะครับคือเหมือนแบบถ้ามีบลูทูธมีเสียงสัญญาณเสียงก็ไฟ output นะครับแต่ถ้าไม่มีสัญญาณเสียงก็ไม่มีไฟนะครับก็ดีเลยครับ เพราะเราจะได้ แอมจะได้ทำงานตามบลูทูธนะครับเนี่ยครับมีไฟ 3.6 พอดีเลยนะครับ โอเคเป๊ะเลยนะครับ 3.6 จริงๆมัน 3.4 3.2 3.4 เกินมา 0.2 ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ ถ้ามีปัญหาก็เดี๋ยวบอร์ดผมก็พังก่อน <laughs> เดี๋ยวเจ้า TB ตัวนี้ก็จะพังก่อนแต่ก็ไม่น่ามีปัญหานะเพราะว่ามันไม่ได้แบบขึ้นไปเป็น5โวลต์เลยนะครับมันแค่ 3.4 นะครับแล้วก็เป็นขึ้นเป็น 3.6 แค่นี้ครับ 3.6 โวลต์ไม่ได้เยอะนะครับไม่ได้ เกินมามากมายนะครับ นี่ครับ พอดีเลยนะครับแล้วก็เขาก็ทำงานตามบลูทูธด้วยคือถ้า connect บลูทูธเขาก็มีไฟจ่ายก็ไปสั่งแอมเปิดถ้าไม่ได้ connect บลูทูธก็ไม่มีไฟจ่ายก็ปิดแอมโอเคสมบูรณ์ครับลงตัวแต่ว่าตัวนี้คือผมจะไม่ยกอะไรมากนะครับ ผมจะไม่เอาแบบผมตอนแรกผมจะยกตัวเฉพาะตัวนี้ออกนะครับ แต่ผมเปลี่ยนใจแล้วเพราะว่ามันมีไฟในตัวด้วยนะครับผมก็จะแค่เอาตัว Amplify ออกแค่นั้นเองแล้วก็ว่าเราไม่ต้องใช้นะครับเราจะต่อสัญญาณเสียงนะครับเข้าบอร์ด TB21 ได้เลยนะครับตัวนี้นะครับ อย่างนั้นดีกว่าเพราะว่ามีไฟมาให้เลี้ยงให้อยู่แล้วนะครับ และอีกอย่างผมก็ไม่อยากไปยกมากหลายอย่างเดี๋ยวเกิดมันพังขี้เกียจสั่งใหม่นะครับ นี่รอตั้งนานกว่าจะได้นะครับ ผมก็รอลุ้นเหมือนกันผมก็ชอบเล่นนะครับผมก็ หลายอาทิตย์เลยนะครับ 2-3 อาทิตย์นะครับกว่าจะได้นะครับ เดี๋ยวไม่ต้องเอาแบบไม่ต้องยกดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวเกิดมันพังขึ้นมาเสียดายนะครับ เดี๋ยวว่าผมจะยกแค่ น่าจะยกแค่ตัว Amplify ออกอย่างเดียวนะครับ ที่เหลือก็จะคงสภาพไว้แล้วก็แปะกับตัวบอร์ด TB นะครับแปะไว้ด้านหลังแล้วกัน นะครับแล้วก็ดึงสัญญาณเสียงนะครับเข้า TB นะครับแล้วก็สัญญาณไฟเข้าตัว Enable นะครับก็คือจบเลยจบการทำงาน TB21 TWS จบนะครับปิดเคสได้เลยนะครับ TB21 มีที่มีโหมด TWS ใช่ไหมผมเรียกถูกไหม TWS นะครับ ไปจะมาผมว่าจะมาแปะข้างหลังนะเหมือนเดิมครับเหมือน Qualcomm นะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าตัวนี้จะเสียงดีแค่ไหนนะครับแต่ผมชอบตรงที่ว่ามันมีแบบ มีลิงก์กันอะไรเงี้ยผมก็จะมาลองดูครับ นะครับเดี๋ยวเราไปดูต่อวิธีการทำนะครับ ต่อไปเป็นบลูทูธนะครับ บลูทูธเป็นตัวนี้นะครับ เป็นโมดูลตัวนี้นะครับ ดูละ เนี่ยมีสัญญาณ audio นะครับ output นะครับเดี๋ยวเราจะมาต่อกันนะครับ แล้วก็นี้ไฟเลี้ยงนะครับ VBAT นะครับ เดี๋ยวจะมาลองดูกันนะครับ เนี่ยครับ คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ผม search ดูนะครับตัวนี้นะครับเบื้องต้นนะครับตัวนี้เป็น VA เป็นตัว amp นะครับคือตอนนี้ผมจะหา LNP นะครับ แล้วเป็น VA 2208นี่ก็หาในเว็บนะครับ เจอแล้วเรารู้แล้วเนี่ยครับเนี่ยเรารู้แล้ว เรารู้สัญญาณเสียงแล้ว นะครับอันนี้ลงกาวนะครับเรารู้แล้วอันนี้สัญญาณเสียงเข้านะครับซ้ายขวานะครับ เรารู้แล้วเดี๋ยวเราจะมาแปลงใส่กันนะครับ อย่างที่เห็นนะครับเนี่ยครับอันนี้เป็นสายไฟนะเนี่ยที่ต่อเนี่ยสีส้มกับสีเทานะครับคือผมขี้เกียจต่อสายไฟสองที่ครับผมก็เอาสายไฟพ่วงก็หากันเลยนะครับ อันนี้ก็บลูทูธเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็บอร์ดบลูทูธเหมือนกันแต่เนี้ยผมซื้อมาเขามีแอมมาด้วยนะก็ดีเหมือนกันเราจะได้ลองไปในตัวเลยว่ามันใช้ได้จริงนะครับแล้วก็พอเราลองภาพ work แล้วเราค่อยเอาออกนะครับยกออกแล้วก็เอามาใส่ในตัว ZKTB21 แทนนะครับทีนี้เราก็จะมีบอร์ด TB21 นะครับที่สามารถแบบ เชื่อมต่อแบบ TWS ได้นะครับแล้วก็ฟังแยกก็ได้ฟังอันเดียวก็ได้ไม่ต้องฟังคู่ก็ได้ฟังแยกก็ได้อะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าทำได้นี่มันก็ดีนะครับเจ๋งดีนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามีคนอื่นทำไปหรือยังนะครับแต่พอดีทีเนี้ยผมเพิ่งเห็นจริงเนี่ยผมเพิ่งเห็นไปบลูทูธนะครับแล้วก็มี FC ท่านนึงแนะนำมาว่าช่างโต้งลองทำดูไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็เลยลองไปหามาแล้วก็ได้บลูทูธตัวเนี้ยซึ่งเขาบอกว่ามันเชื่อมต่อกันได้นะครับผมก็เลยคิดว่าน่าจะลองดูเหมือนกันเพราะว่าผมก็อยากได้ลำโพง2ตัวนะครับ ที่ใช้บอร์ด ZKTB21 นะครับแบบเบ็ดแน่นๆนี่นะครับ2ตัวมาวางซ้ายขวานะครับ แล้วก็ลิงก์กันนะครับใช้บลูทูธนะครับคือใช้บลูทูธตัวเดียวไม่ต้องใช้สายเลยนะครับ ผมว่ามันก็เท่ดีนะครับเดี๋ยวลองดูอีกทีเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ยลองต่อไฟเข้านะครับตอนนี้ โอเคนะครับได้นะครับ มีเสียงแบบมีเสียงกิ้งก้องออกแนวตุ้งกรุ้งกริ้งกรุ้งกิ้ง นะครับตอนนี้ ไฟกระพริบนะครับ บอกว่าให้กดตรงนี้นะครับเพื่อเปลี่ยนโหมดนะครับ เนี่ยเพื่อเปลี่ยนโหมดให้มันกระพริบนะครับบอกว่าถ้าอยากให้มันผมอ่านในคู่มือนะเป็นภาษาอังกฤษผมก็ เดาๆมั่วๆนะครับเขาบอกว่าปุ่มนี้เนี่ยถ้ากดทีหนึ่งนะครับมันก็จะค้นหากันเอง นะครับแล้วก็จะเชื่อมโอเค เชื่อมหรือยัง ยังไม่ นี่เชื่อมแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยเชื่อมแล้ว เชื่อมแล้วนะครับเชื่อมแล้วปุ๊บแล้วก็เดี๋ยวผมเอามือถือ มันจะเชื่อมตัวหนึ่งเหมือนแบบอารมณ์แบบตัวนี้เป็นตัวหลักตัวนี้แบบมาผูกกับตัวนี้นะครับผมเดาเอานะ อาจจะคู่มือภาษาอังกฤษนะครับผมก็ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษเท่าไหร่นักนะครับ นะเราก็มาลอง search ดูนะครับ ดัง ลอง search ดูนะครับ ลบอันนี้ออกก่อน เนี่ยครับขึ้นมาแล้วนะครับเป็น HY นะครับ HY 5066นี่ไม่ปิดบังนะครับดีให้ดูเพื่อนๆดูเลยครับทำตามได้เลยผมไม่ห่วงเพราะว่าผมคิดค้นขึ้นมาแบบทำมั่วๆแล้วก็มาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับไม่ได้ห่วงไม่ได้เลยนะครับ เนี่ยมันขึ้นว่า HY 5066นะครับนี่ครับผมลอง connect ดู จับคู่นะครับ คือเหมือนว่าคือเราจับแค่ตัวเดียวนะครับแล้วอีกตัวหนึ่งเราก็ให้เขามาผูกกันเองนะครับเราไม่ได้ไปอะไร ทีนี้เราก็ใช้แล้วนะครับเพื่อนๆได้แล้ว มีเสียงด้วยมีเสียงตุ้งตุ้งเหมือนเสียงแบบ กริ่งกริ่งนะครับ นี่นะครับ ลองหาเพลงที่แบบไม่มี ลิขสิทธิ์แล้วกัน ผมว่าได้อะ ฟังเพลง ไหนอ๋อก็ได้ เฮ้ยผมว่าได้อะเพื่อนๆ เนี่ยมาทั้งคู่เลยนะครับเพลงเดียวกันนะครับ นี่นะครับ แล้วมันแบบมันเหมือนมัน surround ครับมันแยกซ้ายขวานะครับ คือแบบ คือ ข้างนี้เสียงอีกอย่างหนึ่งข้างนี้เสียงอีกอย่างหนึ่ง โอ้ย ได้ครับได้เลยปักหมุดรอเลยนะครับเพื่อนๆปักหมุดรอ ปักหมุดรอไว้เลยนะครับปักหมุดรอไว้เลยนะครับกดไลค์กดติดตามรอไว้เลยนะครับมาแน่นะครับตัวนี้ถ้าคนไหนสนใจอยากดูนะครับอยากรู้นะครับมันทำยังไงนะครับคุณเพื่อนบางคนรู้แล้วแหละรู้แล้วว่าต้องทำไงก็คือเหมือนบลูทูธ Qualcomm นะครับก็คือเดี๋ยวเอาบลูทูธตัวนี้ถอดบลูทูธตัวนี้เอามาใส่ในตัว TB21 แค่นั้นเองจบเลยหมูหมูไม่มีอะไรมากไม่ได้มีอะไรซับซ้อนทีนี้เราก็ไปทำตู้2ตู้แค่นั้นเองนะครับนี่นะครับ บลูทูธตัวนี้นะครับไม่ได้ห่วงนะครับไม่ได้ปิดบังนะครับนี่ตัวนี้นะครับหน้าตาเป็นนี้นะครับ search ได้นะครับใน Shopee ก็มีนะครับ ใน Lazada ก็มี นะครับ แต่ช่างโต้งสั่งมาแค่2ตัวเองเอามาลองเฉยๆนะครับ มาลองว่าแล้วก็มันถ้ามันได้ก็จะเอามาทำคลิปแบ่งให้เพื่อนๆดูนะครับ ไว้เพื่อแบบใครอยากมีลำโพงแบบ TWS 2ตัวคู่กันเปิดให้มันลั่นบ้านเอาไว้แบบ show off show off นะครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็ใส่บอร์ด TB21 นี่นะครับ คือแบบ sub คู่นะครับ sub คู่ ตู้ใหญ่นะครับ sub คู่นึกสภาพเพื่อนๆนึกสภาพตู้ใหญ่นะครับ sub คู่2ตัวนะครับ เสียงกลางนะครับ sub 6.5 คู่นะครับ2ตัวตัวใหญ่ๆเท่าวูเบิร์นนะครับ ตัวใหญ่ๆแล้วก็มาเปิดคู่กันนะครับ TWS คู่กันนะครับ เหมือนแบรนด์ดังๆอะไรเงี้ยครับ โอ้ย มันนะครับ ผมบอกเลยมันนะครับ ฟังนี้มันนะครับ นี่ได้จริงนะครับ ได้จริงนะครับ เดี๋ยวปักหมุดล้อไว้เลยนะครับ เดี๋ยว คลิปนี้จะพูดเยอะหน่อยนะครับ จริงๆผมก็ไม่อยากพูดเยอะเพราะว่ากลัวเพื่อนจะรำคาญนะครับกลัวเพื่อนจะรำคาญแต่ว่าอันนี้คือมันตื่นเต้นไงคืออยากจะแบบให้ดูไงว่ามันตื่นเต้นจริงๆนะครับ เดี๋ยวเตรียมดูได้เลยครับ ปูเสื่อรอได้เลย ปักหมุดรอเลยนะครับ กดไลค์กด ติดตามได้เลยนะครับ เดี๋ยวนั้นได้เห็นแน่ ZK-TB21 นะครับ เชื่อมต่อกันแบบ TWS นะครับซ้ายขวานะครับเอาไปฟังนะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวผมต่อบอร์ดก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมตีตู้นะครับ แต่เบื้องต้นนะใช้ได้ 100% โอเคครับเพื่อนๆ ผมว่ามันมีความเป็นไปได้แล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้คือเดี๋ยวผมลองต่อดูก่อนนะครับ ก็คือ เหมือนแบบ ตอนนี้คือตัวนี้เป็นสายไฟนะครับ ที่เห็นต่อนี่คือสายไฟนะครับ ก็คือเขาใช้ไฟ 8 โวลต์ถึง 12 โวลต์นะครับ ตอนนี้ผมลองใช้ที่สัก 18 โวลต์แล้วกันนะครับนี่ครับเขาเขียนไว้ ผมก็ใช้ไฟพ่วงให้บอร์ดนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นบลูทูธเหมือนกันนะครับ นี่ก็บลูทูธอันนึงนะครับ แล้วนี้ก็บลูทูธอันนึงนะครับ ผมว่ามัน เดี๋ยวลองดูนะครับ ก็คือตอนนี้เดี๋ยวเราจะใช้แบบ ถ้ามัน work นะ ผมก็จะทำลำโพง2อันนะครับ แล้วก็ คือเปิด นะครับ เปิดใช้บอร์ด TB นี่เนี่ยเอาเป็นตัวขับนะครับ ใช้บอร์ด TB21 นี่นะครับ เป็นตัวขับ1ตู้นะครับ แล้วก็ใช้บลูทูธตัวนี้นะครับ แล้วก็อีก1ตู้ก็ใช้ TB21 อีกอันหนึ่งนะครับ2อันนะครับ ก็คือจะทำลำโพง2ตู้ที่แบบที่มันลิงก์บลูทูธกันได้อะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูนะ ผมว่ามัน เนี่ยครับเนี่ยผมคิดไว้นะที่ผมคิดไว้นะครับ เพราะว่าผมดูจากสเปคของ บลูทูธแล้วผมว่ามันน่าจะใช้ได้นะครับ เนี่ยตัวเนี้ยนะครับ ตัวนี้นะครับ เนี่ยผมก็จะเอาถ้ามัน work นะ ผมก็จะเอาบลูทูธเนี้ยนะครับ ใส่ใน TB21 นะครับ เป็นตัวขับแล้วผมก็จะทำขึ้นมาลำโพง DIY มาตู้หนึ่งนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้อีกตัวหนึ่งผมก็จะเอาบลูทูธจากตัวเนี้ยนะครับ มาใส่ นะครับ TB21 นะครับ ก็คือ2บอร์ดนะครับ แล้วก็มี2ตู้นะครับ แล้วขับลำโพงซ้ายขวานะครับ นี่ครับ แต่เบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวผมลองเบื้องแค่นี้ก่อน นะครับ เนี่ยอันนี้ที่เห็นต่อนี่คือสายไฟนะครับ สายไฟเฉยๆนะ เขาบอกว่า มันเป็นบลูทูธนะครับ ผมดูในนะ ในสเปคมันนะ มันเป็นบลูทูธ ที่สามารถแบบ คือเชื่อมต่อกันได้ครับ เป็น TWS นะครับ คือเชื่อมต่อแบบซ้ายขวาได้นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ผมก็อยากจะมาลองใส่ใน ZK-TB21 ดูสักหน่อยนะครับ ว่ามันจะ ได้เปล่านะครับ เพราะว่า บอร์ดอื่นผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเนาะผมก็เล่นแต่ TB21 อย่างเงี้ยผมก็จะมาลองใส่ ใน TB21 ดูก่อนนะครับ ถ้าใส่ใน TB21 ได้เราก็จะไปใส่ในตัวอื่นต่อไปอะไรอย่างนี้นะครับ ผมว่ามันก็เท่ดีนะ ถ้ามันทำได้นะครับ ก็คือสามารถแบบมีลำโพง DIY 2 ตัวนะครับ แล้วก็แบบลิงก์กันนะครับ ลิงก์กันซ้ายขวา TWS นะครับ ด้วยบลูทูธนะครับ ก็เท่ดีนะครับ แต่ประเด็นคือมันจะใช้ได้หรือเปล่าเท่านั้นเนี่ย ผมก็ ยังสงสัยอยู่ ดูแล้วมันเหมือนมันจะใช้ไม่ได้นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร ซื้อมาแล้วนะครับ ลองดูนะครับ เรามีเยอะแยะนะครับ เราซื้อมาเป็นมีเป็นร้อยนะครับ อันนี้ลองสละ2ตัวนะครับ TB21 นี่นะครับ ZK-TB21 บอร์ดแท้บอร์ดดำนะครับดำดำเขาเรียกอะไรนะดำด้านนะครับ เดี๋ยวมาลองใส่กัน ว่านี่นะครับ แต่เบื้องต้นผมก็ยังไม่แน่ใจนะว่ามันใส่ได้เปล่านะ แต่มันใส่ได้แล้วแหละ แต่ผมไม่คงข้องใจตรงบลูทูธนะครับเราจะมาใส่ ในตัวเนี้ย TB21 เนี่ยนะครับ จะทำให้ TB21 เนี่ย สามารถมีโหมด TWS นะครับ สามารถต่อกันสองลำโพงได้นะครับสำหรับคนแบบ ชอบแบบพลังนะครับ คือตัวนึงก็พลังอยู่แล้ว มี2ตัวพลังซ้ายขวา โอ้แม่เจ้า พระเจ้าช่วยกล้วยทอดนะครับ แต่เบื้องต้นคือผมไม่ค่อยมั่นใจตัวนี้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเหมือนที่สั่งมากับที่ส่งมามันไม่เหมือนกัน <laughs> คือที่สั่งมาที่ผมคือมันเป็นเฉพาะบลูทูธนะครับ ไม่รู้ผมกดซื้อยังไงมันมาเป็นแบบเหมือนมีบลูทูธแล้วก็แอมในตัวนะครับ แต่ไม่เป็นไรผมว่ามันน่าจะพอจะแปลงได้นะครับ มองไม่เห็นนะว่ามันบลูทูธชื่อว่าอะไรนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันเสียงดีหรือเปล่านะบลูทูธตัวนี้นะครับ แต่เห็นมันมี ไอ้ TWS นะครับ มีปุ่มให้เลยนะครับ มีปุ่มเนี้ยเขาบอกว่ากดปุ่มเนี้ย ทั้งสองอันมันก็จะลิงก์กันเลยอย่างเงี้ยนะครับ มันก็เท่ไปเลย เท่ไปเลย เท่สุดๆนะครับ เท่ไปเลย ไม่ค่อยเข้าใจมันเท่าไหร่ งงๆอยู่ตอนนี้นะครับ งงเหมือนกัน งงอยู่เหมือนกัน ผมว่าอาจจะโดนหลอกแล้ว แต่ไม่เป็นไร ลองดู นะครับ ผมว่ามันเหมือน ไม่เป็นไร ลองดูแล้วก็เข้าใจเองนะครับ <laughs> เนี่ยครับ เนี่ย จริงๆมันมีแอมในตัวเนี่ย เราไม่ต้องใช้ TB ก็ได้นะครับ เนี่ย เนาะ เราไม่ต้องใช้ TB21 ก็ได้นะเนี่ย สามารถขับได้เลยเนี่ย เนี่ยเขารองรับไฟได้ 22 โวลต์นะ ผมว่านี่ น่าจะมี 50 วัตต์หรือไม่ก็ 100 วัตต์นะ ตัวนี้นะครับ ผมว่านะ นี่นะครับ ไม่เป็นไร เรามาลองกันนะครับ เป็นไงครับเพื่อนๆโอ้แม่เจ้าโอ้อยู่คนเดียวแบบมันเลยครับผมตื่นเต้นมากเลยเนี่ย คือจะบอกว่าก่อนว่าคลิปเนี้ยคือคอนเทนต์เนี้ยคือผมไม่ได้คิดเองนะพอดีมีน้อง FC คนหนึ่งทักมาว่าเนี่ยช่างโต้งลองทำหน่อยดินะเอาบลูทูธที่มัน TWS ได้แล้วมาใส่ TB21 อะไรเงี้ยลองให้ผมหน่อยผมคือเขาก็ ผมก็เดี๋ยวไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่ทำให้แล้วกันนะครับ แต่พอทำจริงๆโหแบบสุดยอดมันได้นะครับมันได้นะครับเดี๋ยวทำเสร็จแล้วเอา2ตู้มาตั้งโชว์นะครับเปิดคู่กันนะครับ บ้าไปแล้ว นี่นะครับ สุดยอดนะครับโอเค นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็เนี่ย เดี๋ยวเรามาจบกันแค่นี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำเนี่ยเป็น EP 2แล้วกันอันนี้ผมจะให้เป็น EP 1แล้วกันนะแต่ EP 2เนี่ยน่าจะนานหน่อยนะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปทำตู้ให้มันแมทสวยๆแล้วเอามาใส่นะครับ ให้มันสวยๆให้มันดูแบบเอ้ยว่ามันควรจะ twin มันจะควรจะคู่กันนะอะไรอย่างนี้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่รับชมนะครับอย่าลืมกดติดตามเลยนะครับรอดู EP 2นะครับกับ ZK-TB21 นะครับโหมด TWS นะครับ โอเคสวัสดีครับ
iFix Apple Thailand by ช่างโต้ง
สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับช่างโต้งนะครับรบกวน ฝากร้านของช่างโต้งด้วยนะครับร้านอยู่จังหวัดพิษณุโลกนะครับผมชื่อร้านเซนโฟนและร้าน iStation นะครับรับซ่อม iPhone iMac MacBook นะครับโน้ตบุ๊กนะครับโทรศัพท์มือถือนะครับร้านของช่างโต้งมีบริการซ่อมแบบออนไลน์ด้วยนะครับเพื่อนๆที่อยู่จังหวัดห่างไกลหรืออยู่ไกลกันนะครับสามารถไลน์มาหาช่างโต้งแล้วก็ส่งเครื่องมาซ่อมได้นะครับเราคิดราคากันเองนะครับราคาไม่แพงนะครับสำหรับเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ